ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันนะครับในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศหลังช่วงโควิดนะครับ มีการผ่อนคลายนะครับ ประเทศสิงคโปร์น่าจะเป็นจุดเป้าหมายสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวของชาวไทยของเรานะครับ ที่จะเดินทางง่ายค่าใช้จ่ายไม่ค่อยแพงมากนักนะครับ เรามาดูครับ ในการเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าเราต้อง ฉีดวัคซีนจนครบโดส ครบโดสก็คือ fully vaccinated dose นั่นเอง ดังนั้นเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราฉีดนั้นเนี่ยเนื่องจากประเทศไทยโดสบางทีเราก็ใช้การฉีดต่างยี่ห้อนะครับ บางทีเราก็ไม่สามารถไปฉีดได้เวลาห่างกันบ้างอะไรกันบ้าง หรือบางคนฉีดไปแล้วครบ 2 โดสตั้งแต่แบบ ช่วงเดือนกรกฎาปีที่แล้ว แล้วการที่เราจะมาเดินทางในช่วงปีนี้เนี่ยเอ๊ะคำว่า fully dose เนี่ยมันน่าจะ แบบ มันข้ามปีได้หรือไม่อะไรอย่างไรนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เขาบอกว่า fully vaccinated เนี่ยเขาบอกว่าสามารถนะครับใช้ได้ในส่วนของ one dose ของ Johnson and Johnson นะครับ J&J แล้วก็ two dose ของ AstraZeneca นะครับ แล้วก็พวก Pfizer BioNTech เอย Novavax นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัคซีนนะครับ two dose of Sinovac นะครับ หรือ mix เนี่ย mix ได้ เขาบอกว่า mix ได้ นะครับ แต่ว่าการฉีดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราฉีดเนี่ย เราควรที่จะต้องฉีดอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็คือน่าดูตัวเลขเป็นแบบ 24 วัน 17 วันก็ประมาณสัก2-3 สัปดาห์นะครับ เราต้องฉีดแล้วเราต้องมั่นใจได้ว่าเรานะปลอดภัยนะครับ เขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยควรที่จะมีการรับรองจาก WHO นะครับหรือ EU นั่นเองนะครับก็คือ World Health Organization นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากมากๆที่เราจะต้องตรวจนู่นตรวจนี่นะครับแล้วเป็นเรื่องยุ่งยากในการเดินทางมากๆ ดังนั้นขอพูดในคลิปนี้ในเรื่องของคนที่ฉีดแล้วนะครับ คราวนี้เราฉีดแล้วมันก็มีคำถามต่อมาอีกครับว่าการฉีดของเรานั้นเนี่ย เราฉีดมานานแล้ว นะครับเราฉีดมานานอย่างเช่นฉีดมาปีที่แล้วเนี่ยเอ๊ะเราจะเดินทางได้หรือไม่ ที่สิงคโปร์นะครับมีการประกาศเป็น checklist for fully vaccinated traveler นะครับเขาก็พูดถึงรายละเอียดว่าต้องเตรียมอะไรต้องเตรียมพาสปอร์ตนะเข้าสิงคโปร์จะต้อง กรอกเอกสารอะไรอะไรอย่างไร แต่มันมีจุดที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเขาแบ่งในส่วนของ วัคซีนออกเป็น 2 กลุ่ม Sinovac นะครับหรือ Sinopharm กับกลุ่มที่ WHO รับรองเนี่ยมี กรอบระยะเวลาว่าเราควรที่จะต้องฉีด booster dose ครับ booster dose หมายถึงว่าเราควรฉีดให้ ภูมิของเราเนี่ยยังคงมีอยู่ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทำ fully dose เนี่ยก็คือแบบเราฉีดแล้วเนี่ย ถ้าเป็นวัคซีนที่ WHO รับรองนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าคนไทยเราก็ได้รับการฉีดด้วย วัคซีนที่ WHO รับรองเนี่ย270 วันเนี่ยวัคซีนเนี่ยจะสามารถ ดำเนินการเรียกว่าป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อหรือถ้าเราติดเชื้อเราก็จะมีอาการป่วยที่น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะฉีด booster dose นะครับเขาบอกว่าให้ ฉีดในระยะเวลาก็คือ 5 เดือน หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าเราฉีดครบ 2 โดสแล้วนะครับ booster dose ฉีดได้ก็คือ 5 เดือน แต่เขาบอกว่าพอเราจะฉีดอะไรแล้วก็ตามนั้นเนี่ย มันจะมีระยะเวลาประมาณ 270 วันนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า if booster is not taken ก็คือถ้าเราไม่ได้ฉีดเรามีแบบ standard เลยก็คือเราอยู่ได้ 270 วันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเข็มสมมุติว่าเข็มสุดท้ายของเราฉีดด้วยตอนเดือนธันวา เราก็นับไป 5 เดือน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา เราก็ควรที่จะฉีด booster dose นะครับ ดังนั้นเราก็มาดูว่าเอ๊ะข้อมูลต่างๆ เหล่านี้หมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือไม่ มันบังเอิญไปอยู่ในหมวดของ fully vaccinated traveler ครับ สรุปเลยก็คือว่าเราต้องมีการฉีด booster นะครับภายในระยะเวลาที่เราเดินทาง แล้วจะต้องมีเวลาเหลือ 270 วันนั่นเองครับ ก็คือ 9 เดือน ก็คือเราต้องช่วงที่เราเดินทางเนี่ย เราจะต้องอยู่ในช่วงการฉีดก็คือฉีดแล้วเนี่ย 9 เดือน ถ้า 9 เดือนไปแล้วเรา ไม่ได้ฉีด ผมเชื่อว่าเราต้องไปฉีด booster ครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันความคลาดเคลื่อนหรือการตีกลับในส่วนของการเดินทางของเรานั่นเอง ทีนี้เวลาเราไปถึงที่สิงคโปร์นะครับ ก็จะมีให้เรากรอกนะครับ ก็คือเป็น SG Arrival Card นะครับ เราก็ไปกรอกก่อนเดินทาง 3 วันนะครับ ก็สามารถกรอกเป็นเดี่ยว หรือกรอกเป็น รายกลุ่มหรือกลุ่มที่เราไปก็สามารถกรอกได้นะครับ ทีนี้ เรายังต้องดำเนินการที่เรียกว่า โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เรียกว่า Trace Together นะครับ เหมือนเป็นการติดตามนะครับ การติดตามว่าเราเนี่ยได้มีการเดินทางไปไหนนะครับ ไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่อะไรบ้างนะครับ เป็นแอปพลิเคชันของ MOH นะครับ ก็คือ Ministry of Health นะครับ ก็คือ กระทรวง สาธารณสุขนะครับของสิงคโปร์นั่นเองนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยลงทะเบียนอย่างผมเนี่ยลงทะเบียนได้ตั้งแต่ไทยเลยนะครับเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เราเขาส่ง OTP มาแล้วเราก็ activate ไปเราก็บอกว่าเราเป็น visiting นะที่สิงคโปร์นะครับแล้วเราก็ดำเนินการกรอกข้อมูลไปเพื่อที่จะได้พร้อมในการเดินทางเข้าสิงคโปร์ครับสรุปแล้วใครที่ฉีดวัคซีนมานานนะครับก็ต้องมานับดูว่าเราอยู่ในรอบ9เดือนไหมถ้าไม่ได้อยู่ในรอบก็ต้องฉีด booster dose ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ